วิ่งมายัง มาแล้ว ไปก่อนเลยแม่เจ้าไปเลย เอาแล้วครับทุกคนวันนี้กับผมกล้าและเกม Five Nights at Freddy's ในคืนที่สี่นะครับยาฮู วันนี้ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะครับที่เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy's กันนะซึ่งตอนนี้ก็จะถึงห้าคืนแล้วนะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงคืนที่สี่แล้วเกมมันจะยากขึ้นหรือเปล่าเอ่ย <laughs> หวัดดี อ่ะมีโทรศัพท์มาเหมือนเดิมนะ อ่ะยังอยู่นิ่งกันอยู่เลย อ้าวเฮ้ยพวกนาย นิ่งจังเลยวันนี้
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
อ่าฮะ
I knew you could do it. Uh, hey, listen,
อ่า ไอ้เจ้า ชิก้า active ก่อนอีกแล้วเหรอ
I may not be around to send you a message tomorrow.
เฮ้ย
It's it's been a bad night here for me.
เสียงอะไร อะ ใครเคาะอะไร
Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
<laughs>
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime
ใครเคาะอะไรอะ
uh, you could check inside those suits
อ่าเฮ้ย รอบนี้กระต่ายเดินไวเหมือนกันทุกคน
in the back room. I'm gonna try to hold out until somebody
แล้วใครเคาะอะไรเนี่ยปัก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 
checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads
อืม โอ้
back there.
หรือว่ามัน เป็นโอ้
You know.
โอ้ โอ้
Oh no.
อือหือ โอ้โห ผมว่าไอ้คนที่โทรมานี่ไม่น่ารอดแล้วว่ะ <laughs> โดนขนาดนั้นอะ เดี๋ยวว่าแต่มันหายไปไหนหมดแล้วเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่รอดตามมันโอเคโอเคยังอยู่ อุ้ยแต่ว่า <laughs> เมื่อกี้มันแอบน่ากลัวอยู่นะ แล้วใครเป็นคนกดตัดสาย เมื่อกี้ ช่างมันเถอะ เอ๊ะ เดี๋ยวเที่ยงคืนอยู่เลยเฮ้ยขยับแล้วเหรอเรานี่ขยับเร็วนะเนี่ยนั่นตากลมๆเห็นไหม เฮ้ยเฟรดดี้เร็วอ่ะทุกคนวันนี้ อืมต้องตั้งใจละ เจ้าสองตัวนี้ยังอยู่ที่เดิมนะ อุ้ย แม่เจ้าเอาอีกแล้วเหรอ เออเริ่มนิ่งกันละ ใครเดินได้ยินเสียง บอนนี่อยู่นี่ เดินอีกแล้ว อืม เจอแบบนี้ไม่เคยไว้ใจเลย เออ แล้วทำไมนายชักกระตุกแบบนั้นเรา คืนก่อนมันชักกระตุกแบบนี้หรือเปล่าทุกคนไม่น่านะ ชิก้าก็อยู่ที่เดิมนะเจ้าหมี <laughs> มองแบบนี้มันดูน่ากลัวนะทุกคนดูแบบดูไกลๆดิเป็นตาสองจุดอะตัวก็ไม่เห็นเห็นแต่ตาแหม่เอ้ย โอ้โหแต่ว่าเสียง มันมีเสียงเนี่ยทุกคนแบบวูวิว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 มาแล้วมันมาแล้วเอ้ยอ้าวอ้าวไม่มี ไปไหน อ๋อไปอยู่ในตู้ อ่าชิก้าออกมาแล้ว เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมากินอีกรอบ ใครเดินมามันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยยัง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  อ่าออกมาจากตู้ อื ม เฮ้ย นี่เอ๊ะเอ๊ะ ตีสองแล้ว ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะ ไม่มีการเคลื่อนไหว เฮ้ยเสียงอะไร อ๋อสงสัยหูฝาดเดี๋ยวเราเฮ้ยเดี๋ยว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 ดีเสียงเดินเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันกลายเป็นหนังสือพิมพ์ใช่ไหมทุกคนแต่ก่อนมันจะเป็นกฎไม่ใช่เหรออ่ะ นี่เห็นไหมเป็นกฎละ แล้ว อ๋ออยู่นี่อ้าวหาย เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> เฟรดดี้ขยับแล้วดูดิน่ากลัวนะทุกคนแล้วเอ๊ะไปทำอะไรในห้องน้ำหญิงฮะ คือห้องน้ำชายอยู่นี่มันไปเข้าห้องน้ำหญิง ไอ้บ้าเป็นโรคจิตหรือไงเนี่ย อืม เฮ้ยชิก้าอยู่นี่ เออเสียงเดินมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน ผมไม่เคยไว้ใจเสียงเดินเลย มาอีกแล้ว เฮ้ยแต่ว่านี่จะตีสองแล้วไม่มีใครมาแบบอยู่หน้าประตูเลยเหรอ ดีแล้วไม่ต้องมา เดี๋ยวตอนนี้ต้องพยายามเซฟแบตไว้ละอืม อ่าไอ้นี่มันแง้มออกมาแล้วเราเห็นนะ ขยับกันหรือยังขยับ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 เข้ามาสิกระแสะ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 เข้ามาสิ อืมเสียงเดินมาอีกแล้ว เจอเสียงเดินนี่เช็คก่อนเลย เจ้าชิก้าเจ้าบอนนี่เจ้าสองคนนี้อยู่ทางคอ เฟรดดี้ก็อยู่ในห้องน้ำหญิงเจ้าเฟรดดี้นี่มันอยู่ยาวด้วยนะ มันแบบไม่ไปไหนเลย คือเฟรดดี้เนี่ยถ้ามันเดินมาแล้วเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์กลับไปแล้วนะเสียงเดินมาอีกแล้ว คือถ้ามันออกมาแล้วอ่ะมันคือออกไปเลยมันไม่กลับไปละ เออ อ้าวชิก้าก็เป็นเหมือนกันเหรอกระตุกกระตุกกระตุก วันนี้อยู่ในตู้ เดี๋ยวเราต้องเฝ้าระวังด้านขวาไว้ แต่ว่าเสียงนี้มันดังนะ มาแล้วเอาเอาเอาไม่ใช่หรอ อ๋อเดินกลับ อ๋อกลับไปทำกับข้าวแฮะ วันนี้วันนี้อ๋ออยู่ในตู้เฟรดดี้อยู่ที่เดิม อุ้ยแบตเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยมันออกมาแล้ว โหเราปล่อยมันเกินไป เราต้องระวังเจ้าฟ็อกซี่ให้หนักกว่าเดิมแล้วตอนนี้ เช็คไว้เช็คไว้ ฟ็อกซี่วิ่งมานี่เราซวยเลยเนี่ย แล้วเมื่อกี้เสียงเดินอีกแล้ว ชิก้าหายไปไหนอะ อ๋อทำกับข้าว เฮ้ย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 อย่า มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้นั่นใช่จริงด้วย ฟ็อกซี่ เฟรดดี้ ชิก้าโอ้โอ้โอ้โอเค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  เสียงเดิน บอนนี่อยู่ที่เดิมชิก้าชิก้าเดินกลับเดินกลับไปไหน ทำกับข้าวเหรอหรือว่าหน้าประตูโอเคไม่มีอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแบตเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะต้อง save แบตแล้วทุกคนอุ้ย อ๋อชิก้าทำกับข้าวบอนนี่อยู่ที่เดิมเฟรดดี้อยู่นี่โอเคตีห้าแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์เราต้องรอดให้ได้ ชิก้าทำกับข้าวอยู่เราไม่ต้องเช็คขวา บอนนี่อยู่นี่ได้ยินเสียง เสียงหายเมื่อไหร่นั่นแหละมันมาแล้ว เสียงดังมากมาแล้วไม่แน่อืม อืม เราแช่แล้วตรงนี้ อ่ะเฟรดดี้ขยับแล้ว แล้วเสียงกล่องดนตรีนั่นมัน โอ้โห ไปทำอะไรน้องครัวต้องเปิดกล่องดนตรีด้วยทำกับข้าวคือทำกับข้าวเราต้องเปิดเพลงไปด้วยเหรอ แล้วเฟรดดี้แกทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ ไปทำอะไรในนั้นอะ แล้วมันเงียบแบบนี้อ๋อวันนี้อยู่นี่ชิก้าอยู่ไหนชิก้าอยู่ในห้องครัวเอ้ยห้องน้ำฟ็อกซี่อยู่ที่เดิมยังไม่ขยับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต้องรอดให้ได้ แค่ระวังเจ้าฟ็อกซี่มันวิ่งมาถ้ามันวิ่งมานี่เราซวยเลยนะ วิ่งมายังมาแล้วไปก่อนเลยแม่เจ้าไปเลย เออ เฮ้ย โอเคเราแช่ได้แล้วตอนนี้ ไปแช่กัน เปิดไฟด้วย เดี๋ยวตีหนึ่งเราเปิดเช็คหน่อยแล้วกัน อ่ะฟ็อกซี่โอเคแช่เลยแช่เลยทุกคน เราปลอดภัยแล้วแบบนี้ โอเค นี่เราอยู่มาสี่คืนเรายังไม่เคยแบตหมดสักครั้งเลยนะเนี่ย คืนที่ห้ามาถึงคืนสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคืนที่สี่นะครับคืนนี้มันจะมีปริศนาอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือไอ้ Phone Guy เนี่ยมันเป็นใครนะดูเหมือนว่ามันจะถูกฆ่าตายในคืนนี้ไปแล้วนะเพราะว่าฟังจากเสียงนี้ก็คือมันคือเสียงของไอ้ตัวละครสี่ตัวนะบวกกับไอ้ Golden Freddy อีกอะก็คือ Golden Freddy มาปิดฉากนะคือเราก็ยังไม่รู้นะว่า Phone Guy นี่เป็นใครนะแล้วก็อีกปริศนาหนึ่งก็คือเจ้าหนังสือพิมพ์นะครับที่มันมาแทนไอ้ตัวกดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องครับคือมันเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมภาคแรกเลยแหละซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันใน part สุดท้ายของเกมนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ